สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมพามาพบนะครับ Toyota vigo Smart Cab นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 4 Wheel นะครับมาดูภายในนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถหรือ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับผมก็จะรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมนะครับว่าภายในรถของท่านนั้นเป็นยังไงนะครับว่า มีผุมีพังมีจมน้ำไหมนะครับลูกค้าก็ ฝากนะครับว่าเข้าไปดูข้างในนะครับแล้วก็เผื่อชอบแล้วก็อาจจะตัดสินใจในการซื้อก็โทรสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ 062-696-6229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับยินดีให้บริการ ทั่วประเทศนะครับลูกค้าเอาเรามาดูกันนะครับรถคันนี้นะครับ Toyota Vigo Smart Cab นะครับปี 2009 นะเครื่องยนต์ 2005 นะครับภายในนะครับลูกค้า นี่ก็คือภายในที่เราได้ทำความสะอาดนะครับให้กับลูกค้านะครับคนต่อไปที่จะไว้ใช้งานนะครับ ก็คือ สามารถ เอาไปใช้งานต่อได้สบายใจนะครับว่าเราทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ตัวแคปเปิดได้นะครับ พื้นพรมนะครับลูกค้าพื้นนะครับไม่มีผุแน่นอนนะครับลูกค้าไม่มีผุนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูให้ลูกค้าได้ชมนะครับนี่หลังคานะครับลูกค้านี่หลังคาเลย นะ ผมก็รื้อผมนะครับมาซักเพราะว่ามันมีไรฝุ่นเล็กๆนะครับ ช่องแอร์นะครับเราก็เอาออกไปทำความสะอาดเท่าที่เราจะทำได้นะครับลูกค้า คันนี้โฟวินนะครับมี2เกียร์นะครับเกียร์โฟวินนะครับวันนี้ วิ่งน้อยด้วยนะครับอ้าวเรามาดูตะเข็บนะครับตะเข็บ ฝั่งนี้ด้วยนะครับลูกค้าฝั่งซ้ายนะ เอ้ยฝั่งขวาโทษทีครับ นี่ผมก็รีวิวแบบสดๆเลยนะครับก็คือ ตะเข็บหมุดเป็นอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับลูกค้า อยู่ครบหมดนะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับให้ เป็นสะอาดมากกว่านี้สีสันภายในเป็นยังไงภายในเจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถได้บางเดิมนะครับลูกค้าได้บางเดิมๆเนี่ยบางๆเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวโฟวินนะครับ ไม่มี ABS นะครับฝาท้ายนะครับเนี่ยทำสีนะครับฝั่งฝาท้ายผมทำสีมานะครับ ตัว ด้านข้างนี่ผมไม่ได้ทำนะครับก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมขัดสีออกให้เจือจางมากกว่านี้ดีกว่านะครับแล้วหลังคาเป็นยังไงนะครับหลังคา ก็ เดิมโรงงานนะครับไม่มีทำสีนะครับลูกค้าเดิมโรงงานไม่มีทำสีนะ อันนี้เลยผมให้ชมนะครับก็จะมีริ้วรอยลักษณะเช่นนี้นะครับนิดนิดหน่อยนะครับนี่ลูกค้าดู เดี๋ยวเราจะขัดสีออกนะครับแล้วขัดสี อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับลูกค้ามาดูฝั่งนี้ตะเข็บฝั่งนี้เป็นยังไง นะครับบานประตูฝั่งซ้ายนะครับ ก็ได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ไม่มีความแน่นอนการันตีได้เลยนะครับนี่ไม่มี เรารื้อให้กับทุกคันนะครับให้กับทุกคนได้ดูนะครับลูกค้าก่อนตัดสินใจซื้อรถ กับทางร้านเรานะครับน้อยนะครับที่จะได้ดูรถภายในถึงขนาดนี้นะครับอันนี้เรารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมเลยนะครับว่าเราได้รื้อทำความสะอาด ให้มีลักษณะเป็นเช่นนี้อย่างนี้นะครับพื้นนะครับน้อยนะครับที่ลูกค้าจะได้ดูรถพื้นตัวเองนะครับ เนี่ยเพราะว่าส่วนมากรถมือสองก็คือจอดเลยแต่ลูกค้า ที่ร้านเรานะครับก็ติดตามใน YouTube นะครับในช่องเพจของเรานะครับแล้วก็จะได้รู้ว่า รถแต่ละคันมีพื้นยังไงหลังคาเป็นยังไงรถจมน้ำก็คว่ำมาหรือเปล่าแล้วลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ว่าให้กับลูกค้าได้ชมนะครับว่า พื้นภายในรถเราเป็นยังไงที่เราซื้อไปนะครับนี่ก็คือ เอาให้กับลูกค้าได้ดูนะครับได้ให้ดูแต่แคบ ตัวแคบก็มีหมุดเป็นอาร์คนะครับตัวนี้ได้เดิมมากเลยทีเดียวนะครับลูกค้าได้เดิมมากเลยทีเดียวสุภชัยเปิดฝากระโปรงให้หน่อยค้ำให้หน่อย ตัวนี้ก็จะมีกันชนหน้ามาด้วยนะครับลูกค้ามีกันชนหน้าที่ลูกค้าคนเก่าเขาได้ทำไว้นะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับเป็นของรีโวนะ ยางก็ดีทั้ง4เส้นแล้วนะครับลูกค้าคันนี้ก็พร้อมขายแล้วนะครับเหลือเรื่องด้านต่อภาษีนะครับเดี๋ยวแล้วก็ จะโอนนะครับ มาที่ทางเต็นท์เราไปสารคามนะครับ มาดูนะครับหมุดเป็นอาร์ค ไม่ใช่น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับลูกค้าน็อตฝากระโปรงไม่ขยับน็อตแก้มไม่ขยับเลยหน้าตาเดิมไฟตาเดิมนะครับ ไฟตาโรงงานนะครับมีนะครับ เลขคาหน้าตรงนะครับน้ำยาหล่อเย็นสวยเลยทีเดียว นะครับมีน้ำมันเบรกที่พร่องไปนิดนึงแสดงว่า ผ้าเบรกน่าจะหมดนะครับลูกค้า เนี่ยผ้าเบรกน่าจะหมดลักษณะการพร่องไม่มีการรั่วซึมนะครับตัวนี้ก็ ให้สันนิษฐานว่าผ้าเบรกจะหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับ แล้วน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่ขยับนะครับแก้มซ้ายขวานี้ไม่ขยับแน่นอนนะครับลูกค้าดูช้าๆตามผมไป นะครับมีกันชนหน้าเหล็กเนี่ยสบายนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับลูกค้าฝากระโปรงนี้ก็เดิมโรงงานเลย คันนี้ถือว่าสวยนะครับลูกค้าราคาข้อเข้าใจนะครับคันโฟวินนี้ก็ซื้อมาก็ค่อนข้างสูงแรงนะครับ ราคานะครับผมก็ขายอยู่ที่นะครับ 389,000 บาทนะครับลูกค้า 389,000 บาทนะครับ เอามาดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลูกค้า ก็คือเขาใส่กันชนหน้าแบบโครงเหล็กมานะครับสามารถติดวินได้เลยนะครับเอาซื้อวินไปใส่ก็ใช้งานได้เลยสบายนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 66229ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับรถคันนี้เดี๋ยวเราทำเสร็จเราจะรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้า ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ